มีโปรเจกต์ใหม่ๆดีๆของมาเรื่อยๆพี่มันเป็นยังไงพี่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
อันนี้ มันมาจากลูกค้าอยากได้ใหญ่ๆ
อ๋อลูกค้า request
หมื่นวัตต์เอาสักหน่อยไหม
สักหน่อยสักหน่อยเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มหน่อย
น้ำจิ้มหน่อย
สเปครายละเอียดเป็นไงพี่
ตอนนี้ก็ลูกค้าไปเล่นพวก21ข้างละ4
21ครั้งละ4
แสงสีที่สวยสดใส นั้นเป็นเชื้อกายที่สดใสเสรี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ร้าน GM Transtek นะครับผม มีของใหม่ของเด็ดนะครับผม เขาเรียกว่าเพิ่งคลอดใหม่ ปกติเราก็จะมีพวก 600 วัตต์ 800 วัตต์ 1000 วัตต์นะครับผม 1,200 1,600 2,000 2,400 3,000 4,000 นะครับผม 5,000 แล้วก็ ตัว ปกติเรามีตัว 600 วัตต์ 800 วัตต์ 1,000 นะครับ ตัวนี้เลยนะครับผม
ตอนนี้หมื่นเลยฮะ
หมื่นเลยเหรอพี่ฮัน
ครับหมื่นเลยฮะ
มันเป็นยังไงพี่ มันทำไมถึง มีโปรเจกต์ใหม่ๆดีๆของมาเรื่อยๆพี่มันเป็นยังไงพี่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
อันนี้ มันมาจากลูกค้าอยากได้ใหญ่ๆ
อ๋อลูกค้า request มา
request มา
บอกว่ามีของใหญ่ไหม
ใช่
มีของหนักไหม ก็เลยจัดให้เลย
จัดให้เลยเต็มๆ
แล้ว ตอนนี้มีคน มีเขาสั่งไปยัง
ก็มีถามแต่ว่า
ทำมาใช่ไหมเราก็เลย
เราจะทำให้ดู
ทำให้เลย
ต้องทำให้ดู
เราทำได้
ทำได้ฮะ
เรามีของนะครับเราก็เลยมาวันนี้มาโชว์ของ ตัว10,000 วัตต์ สเปครายละเอียดเป็นไงพี่
ตอนนี้ก็ลูกค้าไปเล่นพวก21ข้างละ4
21ครั้งละ4
คืออยากเล่นดอกโหดๆอ่ะมาเหอะ ตรงไหน
ผมมาปกติแล้วอ่ะ ผมเดินตลาดบ้านหม้อผมยังไม่เคยเห็นในตัว10,000 วัตต์เลยนะพี่
ไม่มีเหรอ
ไม่มีเนาะ ที่นี่เราทำได้ ที่นี่เราทำได้เราก็ทำให้ดูนะครับผม21 นิ้ว4ใบ
8ใบรวมแล้วข้างละ4
ข้างละ4 8ใบเลย ราคาเดี๋ยวมาดูท้ายคลิปนะครับผมหม้อแปลงยังไงพี่
หม้อแปลงตัวนี้
หม้อแปลงตัวนี้
10 kVA ฮะ
10K
10K 10,000 วัตต์
VA 10,000 วัตต์
หม้อแปลงอย่างเดียวก็20,000แล้วพี่
หม้อแปลงอย่างเดียวก็ 20,000แล้วนะแล้ววงจรมีอะไรบ้างมีแนะนำอะไรบ้าง
ตัวนี้ วงจรก็จะเป็นวงจร ของเราเองเนี่ยตัวนี้ เป็นวงจรดั้งเดิมของเราเองที่ผลิตขึ้นมาเอง
ก
แนวเสียงก็จะเป็นทางของสไตล์ร้านกลางแหลม
็ สไตล์ร้าน
กลางแหลมชัดใสพุ่ง เบสกระชับ
ชัด ใสพุ่ง ของ signature ของร้านเราเลย
เบสก็กระชับ
เบสกระชับ
อยากเล่นแนวไหนได้หมด
ได้หมดโอ้ มันขนาดเท่าไหร่ยังไงพี่
ขนาดตัวนี้กล่องสูง7นิ้วฮะ
7 นิ้ว
ความลึก35นิ้ว
35 นิ้ว เฉพาะหม้อแปลงอย่างเดียวที่เราวัดกันก็6 นิ้วได้ไหม
หม้อแปลงสูง6นิ้วครึ่งครับ
6 นิ้วครึ่ง อ้าวเรา21 นิ้วข้างละ4ใบแล้ว
ครับ
มาลองฟังเสียงกันเลยดีกว่าครับผม
โอ้ได้เลยฮะ
เสื้อยืดตัวจากกางเกงยีนตัวเก่าที่ไอ้เคยมองว่าเขากับคนดอกลาย ใส่มาช่วยงานกินดองที่เจ้าของห้างเขาแจกการเดือนกายตอนรับแขกแต่แจกยิ้มบ่ไหวเพราะว่าหัวใจมันสลายแต่หัวข่าวเจ้าสาวเจ้าบ่าวเขานั่งเคียงพาควันเมื่อก่อนเคยฝันยิ่งคนนั้นต้องเป็นเรา เขาส่งรอยยิ้มให้กันเราได้เสิร์ฟอาหารท่ามกลางความเศร้า ได้เป็นแค่อดีตแฟนเขาสายตาเจ้าสาวจะส่งมาเย้ยใจ ก้มหน้าให้ออกจากพิธีไปเลยเส้นน้ำตาที่ไหลออกมาว่าเศร้าถ้ามีคนที่หูจากเขาข้ามคืนนั้นเขาบ่รู้สึกตัวจังได้ เลิกเป็นคนเสิร์ฟอาหารเลี้ยงที่ล้างจานหลบมุมทำใจ ได้ยินคำเอิ้นความ ใจน้ำตาผู้ให้มันไหลออกมายาวยาวลุกจากภูเขาค่อยๆจับเอาฝ่ายผู้แขนให้อายก่อนสู่เจ้าสาวบักฝ่ายของไปยาวรอที่ไหลออกมาจากเขา กระซิบไว้ไว้กับหมู่เจ้าสาวฝากดูแลเขาแทนเฮาได้เด้อ แต่ก็คือจังมันโหเนี่ยแหล้วเนาะบทกันเลย
พี่ขาดพี่กันที่เรา test กันอยู่เนี่ย
อ่า
มันมีอะไรบ้างที่ในชุดเครื่องเสียงตัวนี้ครับพี่
ชุดนี้เหรอ
ไม่มี power
ชุดนี้มี power กลางแหลมตัวหนึ่งครับ ตัวนี้จะขับเบสอย่างเดียว
อันนี้ก็เบสอย่างเดียว
ครับผม
แล้วตัวกลางแหลม
ก็จะขาดมีมิเนี่ยกลางแหลมตัวล่างนี่4,000
อ๋อกลางแหลม 4,000 นะครับผม
ตัวนี้10,000แล้วก็ที่ใช้ก็จะมี
แล้วก็
mix
มีแค่ mix
ตัวหนึ่ง
ครับ
มี EQ มี cross
มีคีย์มี cross แค่นี้เองนะครับผม
ของทางร้านเราเอง
ทางร้านของเราเอง signature ของร้านเราเองนะครับผม
ครับผม
เบ็ดเสร็จตัวนี้ราคา
ตัวนี้อยู่ประมาณ50,000นะถ้า
50,000นี่ค่าจัดส่งนี่ น่าจะมารับเองดีกว่านะ
นับเองดีกว่าครับ แนะนำนับเอง
เพราะว่ามันหนักมาก ถ้าต้อง2 คนขึ้น
ผมประมาณ3 คน
3 คนเลย
3 คน
10,000นะครับ10,000 kVA นะครับผม
ครับ
signature ของร้านเราตัวใหม่ล่าสุดเพิ่งคลอดมานะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้นะครับผม ร้าน GM นะ
GM ครับผม
เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด
เปิดทุกวันครับ
มีวันไหนที่หยุดบ้าง วันที่
หายากฮะ ส่วนใหญ่ก็สงกรานต์ปีใหม่
สงกรานต์ปีใหม่นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะ ทิ้งเบอร์โทรทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะครับ สามารถติดต่อติดตามได้ สามารถสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะพี่กันเนาะ
ยินดีครับผม
มีปัญหาอะไรก็มาคุยได้ไม่ได้ซื้อที่นี่ของเราก็สามารถที่จะ
สอบถามได้ฮะ
สอบถามได้ปรึกษาได้นะครับผมก็ไปแล้วครับผมฝากก่อนนะครับสวัสดีครับพี่การสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
Can I be yours? Making love on a long hot summer's night. I thought you fell in love with me, watching Casablanca. Holding hands neath the pebble fence in Rick's candlelit cafe.